สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ
ผมแชมป์พิรพลครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะ ทางช่อง สิบสาม ค่ะ เวลาเที่ยงตรงนะคะ เปิดเจอกันได้เลย
วันนี้แน่นอนครับมีเรื่องน่าสนใจเยอะมาก
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายวันนี้ช่วงไฮไลท์
อืม มีอะไรคะ
เดี๋ยวจะพาคุณวิวไปบ้านเกิดคุณ
ราชบุรี
ราชบุรีคือที่ราชบุรีมีทีมฟุตบอลคุณผู้ชมฮะแล้วก็เขาได้สร้างสนามฟุตบอลใหม่
โลกแม่หน้าตาดี อืม
แล้วก็ได้เปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่
อ่าแล้วเห็นบอกว่าพี่ไปมาด้วย
ผมไปสนามมาเพราะว่ามันเป็นบิ๊กแมตช์มากเพราะว่าราชบุรีเนี่ยเปิดตัวสนามใหม่ซึ่งจุคนได้ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน คน
อืม
แล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์เจอกับทางด้านของบุรีรัมย์
โอ้โห
แต่วันนั้นปรากฏว่าทุกอย่างไม่ไปตามแผนเลยแล้วออกมาเป็นยังไงต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์หรือว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงจริง
น่าจะเปียกแน่นอนอย่างแรก
ๆแต่ว่าช่วงแรก Hot of the Week คงจะเป็นเรื่องเดียวเมื่อตอนนี้ทั้งประเทศกำลังพูดถึงมิวสิกวิดีโอชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงเที่ยวไทยมีเฮ
เที่ยวไทยมีเฮ
ดีใจไงมีเฮ
คือเหมือนกับเป็นเพลงซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไทย
ถูกต้อง
ร้องโดย
เก่งค่ะ น้องเก่งของเรา คนนี้จะบอกว่าทรงผมเนี่ยชอบมากเลยนะ
เก่งทัชยะ
ค่ะ
หรือเก่ง The Voice
ใช่ ชอบทรงผมเขามากเลยกับต่างหูเขาเนี่ยเวลาเขาใส่
ผมชอบสไตล์เขาเขาเป็นคนบ้าดิ
ใช่
เออ
เขาไปประกวดเมืองนอกมาเงี้ย ก็เห็นเขาแต่งตัวไหมพี่แชมป์นางดีดขิมเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เต็มแขน
คือภูมิใจในความเป็นไทยแต่ระเบิดหูแล้วก็ทำทรงผมคือคือผมว่าเขาเขาเป็นคนพิเศษผมใช้คำนี้
ไม่มีใครเหมือนเขา อืม ไม่เหมือนใคร
แล้วก็มิวสิกวิดีโอนี้มีทั้งคนสนับสนุนมีทั้งคนต่อต้าน
ค่ะ ใช
และสำหรับคนรุ่นใหม่
่
อย่างแฟนๆรายการแชมป์จัดไปเรา คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันนะครับว่ามิวสิกวิดีโอนี้อ่ะคือเก่งก็แต่งตัวเป็นยังไงใน
ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ย
ก็แต่งตัวเป็น
ทศกัณฐ์
ถูกต้องค่ะ
หรือมันก็เป็นยักษ์ใช่ไหม
ใช่ ซึ่งวิวเคยแบบลองไปจับจับดูนะ
หนัก
หนักมาก
อ่า
แต่นี่เขาเก่งมากนะ ใส่แบบเต้นแล้วก็รำนู่นนี่นั่นในทั้งเพลงเลย
คือประเด็นก็คือนี่แหละครับคือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าศิลปะอันมีค่าของไทยควรอยู่บนหิ้ง
อืม
เพราะถ้าเกิดดูเนี่ยคือคุณเก่งคอนเซปต์ของคุณเก่งก็คือเอาความเป็นไทยคือแต่งตัวเป็นทศกัณฐ์
ถูกต้อง
แล้วก็ไปอะไรนะ
ท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยวไป
สถานที่ต่างๆเหมือนแนะนำอะค่ะ
ขับรถโกคาร์ทไปแคะ
ใช่แค่ขนมครก
ขนมครกอะไรเงี้ยให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันว่าบางส่วนบางช่วงเนี่ยของมิวสิกวิดีโอนี้เป็นอย่างไร จัดไป
จัดไป
โอ้ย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 โอ ย
ก็เพราะฉันชอบเที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่
งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกันจะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกันเราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทยเราคนไทยเราก็ต้องเที่ยวเมืองไทยเราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทยออกไปไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย เที่ยวไทยมีเฮ ก็อยากให้ลองลองมาเที่ยวกันเที่ยวไทยมีเฮ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเที่ยวไทย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
เท่ดีนะดูแปลกแปลกตาจาก
อันนี้คือคุณผู้ชมมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับคือคนวิจารณ์ผมจะพูดไม่ต้องเยอะเพราะว่าเห็นเขามีข่าวมาเยอะคือพวกวิจารณ์ก็บอกว่าเล่นของสูงอ่ะจบแล้ว
ค่ะ
Big Ass บอกดูแล้ว Big Ass
คือเหมือนคนยุคก่อนๆอะไรอย่างงี
คนส้มัยก่อน
เออ
สมัยก่อนแหละใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ
สมัยก่อนแหละ ใช่เขาก็ดูแบบเป็นครูบาอาจารย์
คือเขามองว่ามัน เล่นของสูงอ่ะถามคุณก่อนแล้วกัน
ไม่เหมาะปั่นจักรยานอะไรแบบนี้
ถามแบบไม่ต้องถามแบบไม่ต้องสร้างภาพนางงามเลยเวลามีประเด็นแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมมักจะเห็นเสียงวิจารณ์มากกว่าสนับสนุนคือในสังคมของเราเนี่ยเสียงวิจารณ์มักจะดังกว่าเพราะคนที่เขาจะชมเขาไม่อยากไปมีเรื่องกับคนที่ด่าแต่ว่าเราจะต้องสนับสนุนให้สังคมเราปากกับใจเป็นยังไงต้องพูด
เยอะ ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคนติมาคนว่าอ่ะงั้นติไปแล้วกันเพราะไม่อยากมีเรื่องกับคนที่ติถูกไหม
อืม
เอาคุณเลยตรงๆโดนๆเธอมองว่าไง
วิวว่าแปลกแล้วก็แหวกแนวดีค่ะไม่เหมือนใช่ไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่แบบอาจจะใช้คนธรรมดาหรือเป็นฝรั่งแบบพาไปท่องเที่ยวคือมันธรรมดาแล้วแต่นี้
แหวกแนว คือสมัยก่อนผมนึกภาพออกเลยมิวสิกวิดีโอไทยจะต้องเป็นคนดำแต่ลำแล้วก็มาละมีเอ่อเหมือนกับส้มตำมีอะไรนะแกงเขียวหวาน
ฝรั่งไปชิมส้มตำอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
โอ้ yeah
เออประมาณนั้นแหละ
Thai smile I like
นั่งรถ นั่งรถตุกๆอะไรแบบเนี้ยมันคือแบบเฉยๆไปแล้วไง
นั่งตุกๆมันคือภาพจำเจ
ใช่
อ่ะเธอดูแล้วเธอรู้สึกว่า
ดูชอบ
อ่าแล้วคนที่เขาบอกเล่นของสูงเธอว่ายังไง
ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาแต่หนูหนูคิดว่าโลกก้าวหน้าไปเรื่อยๆเราก็ต้องตามเขาไปอย่าไปอยู่แบบที่เดิมๆอะค่ะ
อ่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวอันนี้คือคุณผู้ชมไม่ได้ความคิดส่วนตัวนะฮะแล้วก็นอกจากคุณวิวแล้วก็ยังมีคนดังในวงการบันเทิงหลายคนเอาจากรุ่นพี่คุณก่อน
อืม ค่ะ รุ่นพี่พี่บุ๋มใช่ไหม
เจ๊บุ๋มปนัดดา
นางงามเลยคนนี้เขาบอกว่าสนับสนุน
ว่าไง
เอ็ม วี นี้เต็มที่เพราะว่าแต่งตัวดูดีกว่าชุดไทยแบบโป๊ะ
อ่า
อ๋อแล้วชุดไทยแบบโป๊ะๆที่แบบออก เอ็ม วี ต่างๆทำไมไม่จับเขา
คือเจ๊บุ๋มก็จะต่อต้านเรื่องพวกนี้
ใช
เรื่องที่บอกว่าทำไมบางเรื่องควรที่จะแก้ก็ไม่แก้
่ ใช่
อ่า
ถูกต้องค่ะแล้วเขาบอกว่าน้องเก่งคนเนี้ยไปคว้ารางวัลที่อเมริกากลับมาจากให้กับคนไทยเนี่ยซึ่งคนไทยไม่เคยทำได้มาก่อนเลยนะคะ
อ่า
แต่ทำไมตอนนั้น ข่าวก็ไม่ได้ดังมาก คนก็ไม่ได้สนับสนุนมาก ไม่ได้สนใจอะไรเขามาก โดยที่เขาใช้เงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ยไปประกวดด้วย
คือน้องเก่ง The Voice หรือว่าเก่งทัชยะเนี่ยเก็บตังค์แล้วไปแข่งที่อเมริกา
ค่ะ ใช
แล้วก็สามารถไปคว้ารางวัลมาได้คุณบุ๋มบอกว่าอันนั้นดันไม่เป็นข่าว
่ อืมทำไมแบบคนไม่ค่อยสนับสนุนอันนี้
เขาทำดีไม่เป็นข่าวพอทำอันนี้ซึ่งอาจจะเทาๆในบางส่วน
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นข่าว
ใช่แล้วพี่บุ๋มก็ยังบอกอีกว่าเราไม่ได้ดูหมิ่นท่านอาวุโสค่ะ
อ่า
ถ้าหากอยากเห็นเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยเข้าถึงวัฒนธรรมได้ง่าย เราก็ต้องปรับตัวตามยุคตามสมัยนั้นไป
อ๋อ
พี่บุ๋มเขาบอกอืม
อ่ะนี่คือเจ๊บุ๋ม
ใช
มีใค่รอีกฮะ
คนต่อมาแล้วก็เป็นอาจารย์เฉลิมชัยโอ้
โอ้ยเฮ้ยมัน ไปไงสบายเลยนะ ฮะ
โอ้พี่ถามนิดนึงเขาเป็นคน
โอ้ย
ไม่เวลาเขาพูดปกติเป็นอย่างนี้
นี่ เขาบอกอย่างนี้ทุกอย่างยิ่งใหญ่เข้าใจไหมศิลปะโอ้โห มาผมแล้วคุณจะเห็น
เห็นอะไรคะ
ความยิ่งใหญ่ของศิลปะ
เดี๋ยวเขาเห็นแล้วพี่ไปล้อเขา
อ้าวผมเคารพอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็มีจุดยืนทำไมศิลปะของเขาไม่ใช่ภาพพับไว้มันคือมันคือ
อืม
rock and roll ของศิลปะเข้าใจไหม ฮะ
เออใช่ใช่
โอ้โหมันเจ๋งมากเลย
พี่เป็นอาจารย์เฉลิมชัยสองด้วยนะ
อันนี้ผมชอบเขามากผมก็ชอบเลียนแบบเขานะฮะ
อ่า
อาจารย์เฉลิมชัยว่าไงไปถ่ายที่วัดร่องขุ่นเห็นมีอยู่สองช็อตในมิวสิกวิดีโอ
ใช่แม่มีแกด้วย มีมีอาจารย์ด้วยถูกต้อง
มีแกไปเต้นด้วยนี่ อาจารย์อาจารย์เอาดีนะเต้นได้นะฮะพลิ้วมากเลยอาจารย์นะฮะอาจารย์เขาว่าไง
อ่า เขาบอกว่าดื้อดึงกันด้วยกันทั้งสองฝ่าย
คือทั้งไอ้ฝั่งหัวโบราณกับหัวรุ่นใหม่
คนที่อนุรักษ์ ใช่ค่ะเขาบอกโดยที่คนที่ชอบความอนุรักษ์เนี่ยก็จะเอาแต่อนุรักษ์อย่างเดียวไม่พัฒนาอะไรเลย
อ่าอันนี้คือโบราณคือคือถ้าเกิดเปลี่ยนนี่เปลี่ยนหน่อยก็ไม่นั่น
ส่วนคนรุ่นใหม่เขาก็บอกว่าแนะนำว่าจะทำสิ่งใดก็ต้องระวังอย่าให้เกินงามเท่านั้นเองแนะนำเฉย
อาจารย์ทำไมอาจารย์แทงกักอาจารย์
อาจารย์ก็กลัวคนว่า
พูดแล้วนะ
อาจารย์ก็ต้องกลางๆเออ
ไม่อาจารย์ก็อาจารย์ก็กลางแต่อาจารย์ก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย
เขาบอกว่าโดยถือว่าเป็นการพัฒนางานศิลปะของชาติไปสู่ความเป็นศิลปะแบบยุคสมัยใหม่นี่คือความคิดเห็นของอาจารย์
อ่าอันนี้ก็เหมือนกับไม่ได้ต่อต้านนะก็คือเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ก็บอกว่ามันจะต้องมีการมองว่าเด็กเขาต้องการสื่ออะไรด้วย
อ่า ใช
อ่าแล้วสุด่ท้ายเอาเอานักแต่งเพลงดีกว่าพี่ดี้พี่ดี้
นักแต่งเพลงพี่ดีนะคะก็ได้บอกว่าอยากให้เห็นศิลปะของไทยโขนไทยให้ทันสมัยจ้า
คนเห็นด้วยเยอะเพียงแต่ผมบอกไงฮะว่าเวลาคนเห็นด้วยมันไม่สนุกไงคนเรามันชอบความดราม่าชอบความขัดแย้งสมมติผมพาดหัวข่าวว่าแชมป์สมมติทีมผมเตะบอลกับทีมคุณอะ
ค่ะ อ่า
แชมป์วิวจบเกมภาพหรูจับมือโชว์สปิริต
อ่า
อาจจะมีคนอยากดูหนึ่งล้านคนแชมป์วิวจบเกมไม่จบยกพวกฟาดแตกเจ็บ
ตี อ๋ออันนี้ดูเยอะ
ล้อมบ้านล่อระเบิดเรื่องไม่จบอ่าคนดูสิบล้าน
อันนี้น่าดูกว่า
ถูกไหม นั่นคือนั่นแต่แต่แต่คุณผู้ชมอันนี้มาฟังความเห็นของผมบ้างคือผมเนี่ยมีเพื่อนต่างชาติเยอะผมก็ไป
ใช่ใช่ ค่ะ
survey ดูแล้วก็
ไปถามเพื่อนๆเนาะ
แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ตามโลกโซเชียลคือผมต้องทำการบ้านเยอะ
ค่ะ เขาว่าไงบ้างคะ
คือ จริงๆเนี่ยสรุปง่ายๆเลยฮะผมเห็นด้วยกับเก่งนะยุคสมัยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยน
สิ่งที่แน่นอนคือการเปลี่ยนแปลงคือไอเดียคนเราเนี่ยคนคนที่จะพัฒนาตัวเองจะต้องมีไอเดียที่เปลี่ยนไป
ตลอดเวลาเนาะ ใช่ค่ะ
เรื่อยๆนะครับคือสุดท้ายผมว่าสิ่งที่ต้องการที่จะสรุปกันก็คือแน่นอนแหละไอเรื่องทศกัณฐ์สำหรับบางคนอาจจะเป็นของสูงแต่จะต้องดูจาก purpose หรือว่าจุดประสงค์
ค่ะ
ผมว่าในโลกโซเชียลมีอยู่พี่อยู่คนหนึ่งเขียนเขาบอกว่าสิ่งสำคัญกว่าว่าศิลปะไทยอยู่บนหิ้งก็คือจะทำอย่างไรให้ศิลปะไทยเข้าไปอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกยุคทุกสมัยมากกว่าจะวางอยู่บนหิ้งจนสูงเกินจับต้องได้แล้วผมเห็นด้วยกับจุดหนึ่งว่าเราต้องเลิกพูดแล้วครับว่าสมัยก่อน
อืม อืม
เพราะสมัยก่อนนี่มันคือสมัยนี้
สมัยนี้
มันไม่ใช่สมัยก่อนทุกบุคคลที่ประสบความสำเร็จจะพูดคำเดียวว่าลูกต้องเก่งกว่าพ่อน้องต้องเก่งกว่าพี่หมายความว่าคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์วันที่เรากำลังมีลมหายใจอยู่ณขณะนี้
ใช่ ก้าวหน้าต่อไป
เช่นผมสงสัยตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว
ค่ะ
ตอนดูมวยสมัยก่อนก็ห้ามผู้หญิงขึ้นเวทีมวย
ใช่ใช่ไม่ให้ขึ้น
ใช่ไหม
แต่ก่อนวิวซ้อมซ้อม
ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
ให้เตะข้างล่าง
ใช่นั่นคือสมัยก่อน
ค่ะ
แต่มาสมัยนี้โลกต้องการความเท่าเทียมให้กับชายและหญิง
ค่ะ
ถ้าคุณไปยึดกฎว่าเอาสมัยก่อนขึ้นไม่ได้แล้วสมัยนี้ขึ้นไม่ได้เพราะไงก็เพราะสมัยก่อนไม่ให้ขึ้นมันก็ไม่ make sense
ใช่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงออกกำลังกายก็เยอะ
ถูกไหม จนหลังๆเนี่ยไงพอเอาผู้หญิงขึ้นมาออกกำลังกายผู้หญิงทั่วโลกเขาก็มาแข่งมวยทงมวยไทยกัน
ต้อง
ทำให้ตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสนี่คือความงดงามของการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือแม้กระทั่งการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ เปลี่ยนแปลง ค่ะ
เรื่องนี้ โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลมาออกรายการของเราแล้วก็บอกว่าทุกคนอยากชนะ
อืม
แต่ไม่ใช่ทุกคนเตรียมตัวจะเป็นผู้ชนะ
ถูกต้อง
โดยบอกว่าหลายสังคม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเตรียมพร้อมอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ ไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าลองฟังดูนะฮะ
ถ้าเราเตรียมตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออฟุตบอลไทยก็คือเตรียมตัวผมบอกเตรียมตัวเตรียมตัวจริงๆแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ไปไหว้ไหว้พระเก้าวัดเก้าวัด ซึ่งซึ่งตรงนี้มันมันมันไม่ช่วยเราได้
ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยกับทางด้านโค้ชเฮงเพราะถ้าเกิดคุณบอกว่าไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้ผลจริงป่านนี้ไทยก็ไปบอลโลกแล้วและประเทศที่เป็นแชมป์โลกที่สุดก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะที่สุดในโลกซึ่งเป็นยุโรปใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่ใช่
ซึ่งมันไม่นั่นฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนตามกาลเวลา
เวลา
ฉะนั้นผมว่า แทนที่จะมีการเถียงกันเรื่องของยักษ์เนี่ยควรจะมาเถียงกันว่าตอนนี้ล่าสุดมีการทำโพลออกมาจากบริษัท credit card ชื่อดังยกย่องให้แบงคอกหรือว่ากรุงเทพเป็นเมืองน่าเที่ยวที่สุด
อ่า
ทำไมคุณไม่เอาตรงนี้มาดูว่าคุณจะพัฒนาการท่องเที่ยวประเทศไทยยังไงเช่นตอนนี้ฝรั่งทุกคนเจอผม
ขาย ยังไง
ไม่ happy กับแท็กซี่
ไม่เลย
เขาบอกแท็กซี่เรียกไม่ไปแท็กซี่มักจะคิดราคาไม่ตรงกับมิเตอร์
เกิน
อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นหน้าแท็กซี่คนขับกับหน้าที่ติดอยู่หน้ารถ
ค่ะ ไม่ตรงกัน
ไม่เคยตรงกันเลย ต้องเลียนแบบสิงคโปร์สิงคโปร์บอกแท็กซี่คือสิ่งสำคัญที่สุดแท็กซี่คือทูตของประเทศ เพราะอะไร
อืม
เวลาคุณลงมาจากสนามบิน
มาท่องเที่ยว
บุคคลแรกที่ฝรั่งจะเจอคือ
แท็กซี่
คือแท็กซี่
จริง
ฉะนั้นถ้าแท็กซี่คุณไปโกงเขา เขาก็จะมีภาพที่ไม่ดีกับประเทศเรา
ๆไม่ดี
มันก็ไม่กลับมาประเทศเรา หรือสิ่งที่ควรทำยิ่งกว่าเถียงกันเรื่องยักษ์คือติดไฟ ผมไปต่างจังหวัดทีไรประเทศไทยสวยงามแต่กลางคืนทีไรรถชนกันทุกงาน
มืด
เพราะขากลับถนนมันไม่มีไฟ
ใช่
มันมีคดีคนต่างชาติมาถูกข่มขืนในที่มืด ผมว่าเรื่องเหล่านี้ควรจะถูกถกเถียงกันมากกว่ายักษ์หรือทศกัณฐ์ควรจะอยู่ใน เอ็ม วี หรือเปล่า เรื่องของทิศทาง
ค่ะ
ผมอยู่ประเทศนี้มา สามสิบสาม ปี อย่าว่าแต่ฝรั่งเลยจะไปไหนเนี่ยหนทางแผนท่งแผนที่เขียนแล้วเข้าใจยากมาก
เอางี้ ป้ายรถตามทางเนี่ยที่บอกทางว่าเราไปไหนไปไหน
เออ
ยังงงเลยค่ะทุกวัน
ฉะนั้นผมเลยสรุปได้ว่ามิวสิกวิดีโออันนี้เนี่ยนะแน่นอนต่างคนต่างนั่นแต่มันมีสิ่งที่สำคัญกว่าเยอะแยะต้องช่วยกันพัฒนา ดูกันที่แก่น แล้วเฉพาะเรื่องของประเทศไทยเนี่ยอย่าให้ฝรั่งเขามาบอกว่าเรื่องที่ไม่ควรถกเถียงคนไทยชอบเถียงชอบดราม่าแต่เรื่องที่คนไทยควรจะแก้กลับไม่เอามาพูดถึง
อืม ถูกต้อง
อันนี้ที่พูดทั้งหมดเพราะรักประเทศนี้และประเทศเรามีดีอยู่แล้ว สถานที่ท่องเที่ยว
ทุกอย่าง
ราคาสมเหตุสมผล
ค่ะ
เราเป็นคนยิ้มแต่หลังๆเนี่ยคนฝรั่งเขาบอกว่ายิ้มแต่ไม่ค่อยซื่อสัตย์เวลาเช็คบิลก็เช็คบิลเกิน
บรรยากาศดี ออโกงใช
เวลาแท็กซี่ก็คิดเกินสิ่งเหล่านี้ควรถูกนำไปถกเถียงแก้ไขให้เข้มข้น
่ เกิน
ยิ่งกว่ามิวสิกวิดีโอเที่ยวไทยมีเฮ
อืม นี่คือความคิดเห็นของพี่
ความคิดเห็นของผมและบวกกับฝรั่งหลายๆคนที่มาเที่ยวในประเทศนี้ และนี่ก็คือเรื่องราว
ค่ะ
Hot of the Week ประจำสัปดาห์นี้ที่แชมป์นำมาจัดไปนะครับ
ค่ะ ช่วงหน้าค่ะกับพี่เอิญป่านระพีค่ะกับจัดไปไอทียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะห้ามพลาดจะมีเรื่องอะไรเด็ดๆจัดไป
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha.